อ่าพี่น้องมาเบิ่งตำบักแตงแสนเพชรสุกวัน
หา
สุกวันพุธ
สามสอง
นี่ก็สัมผัสแชมป์ก่อน ไปยังไงลูกพี่จะชิงแชมป์ช่องเกียรตินี่ร้อยสองนี่
ครับ
สัมภาษณ์หน่อยอะไรดีเป็นยังไงมาจากไหนสิได้แชมป์เขาอยู่หรือยังไง
เกือบติดแล้วลูกสูบอ่ะ
ฮะ
กำลังสูบๆแรงติดครับผม
สิได้แชมป์นี่เนี่ยว่าที่แชมป์ช่องเกียรติร้อยสองพี่น้อง
ตัวแล้ว
บ่ไรแล้วจะไปซื้อให้อยู่ตลาดเรโน่นี่นะ
ขนาดดีเนอะ
อันนี้มันพุธนาพี่น้องมันพุธนา ถ่ายทอดดูซองยังไม่ถ่ายทอดอยู่พี่
กอด
ออรีได้ต่อซองไหน
กดปอด
โกสปอร์ตพี่น้องหมายเลข หมายเลขฮะ
แปดสิบ
แปดสิบหมายเลขแปดสิบนะ นี่แหวนลาวสตาร์
พอพอปิน ปินนะครับ
ลาวสตาร์แชมป์ช่องเกียรตินะร้อยสองแก้มือกล้องไกล ล่าสุดนี่กินไปครึ่งคอแล้วลดน้ำหนักหลาย เข้าตู้อบ เข้าตู้อบก็ชัวร์รอด
ช็อตบ่
ไปเรียนกลับมาถอดเกือบย่างมา พี่ไปเรียนถอดเกือบเลย บ่ใส่เกือบ ถือน้ำขวดหนึ่งมาบอก จนไหนเขาไปรับเพื่อนเนี่ยอยู่สะพานไปไปดีอยู่ใต้สะพานเนี่ยสะพานนะ
มาแล้วแม่งน้ำแข็งซื้อแสบนะ เออ
ล่าสุดลดน้ำหนักหลายนะร้อยหนึ่งนี่ก็ว่าเหนื่อยแล้วร้อยสองนี่
ใจ ร่างกายเน่า เจ้าเถอะ
ถือว่าได้ร้อยสองนี่ถือว่าเบ่งมาอีกปอนด์หนึ่งพี่น้องถึงอีกปอนด์หนึ่งเนาะ
บ่าไปสองเดือนปอนด์หนึ่งอยู่เลย
ร้อยต่อสองก็ขึ้นมาปอนด์หนึ่งแต่ว่า
แม่นบ่
เดี๋ยวมันปอนหนึ่งตัว
ปอนด์นี้กี่ห้าขีด
โอ้ยสามหนึ่งสองก็สามขีดสามขีด
อืม
วู้น้องปอนด์หนึ่ง
นี่นะ
โลนึงห่างไปตอนกูตายอีกนี่
อ่าพี่น้องนะ
ไปสามโลบักห่านี่ร้อยห้าก็เลยหน่อยๆ
ร้อยหาอย่างนี้เขาต่อยร้อยหนึ่งนี่ต่อยร้อยหาจังนี้
ยังหองไห้ก็พอเลย
มันเมื่อยตอนโดนนายเห็นใจผู้ดุนนักแม่ครับ
ยังเว้น
ล้มตัวหน่อยแล้ว
ยังเว้น
มันเป็นบ่อยอยู่
เออไปสำคัญไว้ชิงแชมป์ก็ทำไปเถอะพี่เนาะ
เอ้ยช่องช่องเจ็ดต่อสื่อว่ามีปืนอยู่เขาไปที่เหรอ
แสนเพชรนะร้อยสิบห้าปอนด์หน้าอนาคต
เราส่งเกณฑ์สามสองสามหมื่นตัวปุ๊บบวมลึงๆเลย
ร้อยสิบแปดแล้วร้อยสิบแปดร้อยสิบแปดคืออยู่ร้อยสิบห้าเท่าไหร่หรอกเนาะ
เว้นผมมา บวมลึงๆเลย
ร้อยสิบห้าเอา
มาร้อยสิบแปดร้อยสิบแปดนะ
คนไหนมันจะบ่เสียบนะ
เฮ้ยเอา
จะร้านอะไร
ทำฟอร์มไปก่อนจาก
มันบ่ได้น้อยมันนี่เสียบ
สนามมวยดีก่อนจากสองสามคน
มักบ่บ่เห็นก็มักนะ
ใครเป็นแชมป์ร้อยสิบแปดว่างอยู่นะ
เอาใส่ตู้
อันนี้เลย
ร้อยสอง
ไอ้ร้อยสองไปใส่ตู้เย็นแล้ว
หามวยเท่าร้อยสิบห้าแล้ว
มาจอมโหดยังได้หลายจอมโหดยังเป็นแชมป์อยู่ได้
โอ้ตัวตัวหน่อยนึง
เราเอ็มนักบหลายจอมโหด
ทำไรวะ
ตำบักหุ่งเนาะ แสนเพชรตำหุ่ง
คนกินตัวเดียวเป็นกระโตกเลยกินแล้วคน
อันนี้ลาบสตอ
ใส่เบิ่งนี่เด้อหำเสียบอยู่ มันดีแล้ว
ลาวสตอ Fc ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยได้ได้ Fc เด้อจะมากล้องนี่มือกล้องมันบ่ค่อยดีว่ะมึงมีเงินซื้อไอโฟนมาถ่ายหรอก
ไอ้ตัวละเจ็ดพันนะวะ
หาสี่วันเลยอยู่สี่วันเนาะ
โอ้สี่พันซื้ออยู่ไปเลย ซื้อมาแปดพันห้า มาตลอดเหมือนกันดิ
เนี่ย
เรียบร้อยเลย
ไม่เมียมึงสมัครอีอ่อน
ฮะ
นี่สมัครอีอ่อนเด้ไม่งานอยู่ เฮ็ดง่ายจ้ะ
รู้สมัครคนละเดือนนะ
แม่นตอนรายเดือนอ่ะ
คนเอาแล้ว
อ่าแสนเพชรนะออกแล้วงานจะได้ออกแล้วงานเดือนเดียวหามันเนี่ย งานเดียวผัวต่อยมวยหลอกเลย
มา
เกาจิมหาย
แล้วมันจะคนเดี๋ยวคนไหนก่อน คนคนนี้
เออ เอาจากขาที่เนาะพี่น้องเนาะ
บ่แม่ แม่งานอ่ะดีมันเฮ็ดได้เขาเอาสลิปเงินเดือนเขาบ่ได้เอาอัน
เอาไปมา
เขาบ่ได้เอาอันนี้เด้เขาเอาสลิปเงินเดือน
เงินเดือนละหมื่นสองเว้ย
สองบ่
หมื่นสอง
ดีด้วย สองพอบ่
บ่มีสลิปมัน
แม่น
มันก็เฮ็ดบ่ได้เด้มีสลิปมันก็บ่ได้เด้
จะได้ยังวะ
เดี๋ยวมันมันมันของมวยมันของงานเป็นกามันสมัครงานเซเว่นอยู่ให้มันสมัครงานเซเว่นอยู่ตอนนี้
เราจะได้ตัวเดียวหมดเลยเนี่ยนะเออ
เซเว่นได้เซเว่นก็ได้
เขาเปิดงานเซเว่นอยู่เขาเปิดเซเว่นอยู่บ้านลงโน่เลยมีเซเว่นใหม่
มันทุกข์แล้วมือพากว่าตามมาอืม
อ๋อตาเนี่ยกินหมูมุงซุกนอนลดน้ำหนัก
ฝันดีเนี่ยเป็นหยัง
ลงลงก่อน
เอาพี่น้องจำนี้เนาะพี่น้องเนาะกราบลากรอบสบายดีกดไลค์กดแชร์ให้เมืองลาวหน่อยเด้อบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
บ้า
เจอกันใหม่คลิปหน้า